น้องคะตอนนี้พี่ฝึกพร้อมมากที่จะไปขี่บิ๊กไบค์วันนี้ ทั้งพี่ๆทั้งสองคนก็มาพร้อม standby ตรงนี้แล้วค่ะ แต่ว่าก่อนจะไปขี่จักรยานยนต์นะคะ หรือบิ๊กไบค์เนี่ยเราต้องรู้จักข้อแรกก่อนค่ะ คือการ get a right gear ก็คือสวมอุปกรณ์ป้องกันที่ปลอดภัยนะคะ เดี๋ยวให้พี่กรณ์หรือน้องกรณ์เนี่ยเล่าให้ฟังดีกว่าว่า อุปกรณ์ปลอดภัยของเราได้แก่อะไรบ้าง
เบื้องต้นนะส่วนมาก บ้านเราเนี่ยจะขาดไม่ได้เลยคือหมวก หมวกกันน็อกมันจะมีสองแบบเป็น full face
อืม
กับ open face อันนี้คือเรียกว่าทรง
อืม
open face นะครับผมอันดับที่สองเสื้อแจ็คเก็ตครับตัวนี้จะมีการ์ดอยู่ด้านในทั้งหมดจะเป็นทั้งไหล่ศอกและด้านหลังนะครับ
อ๋อ อืม
สามนี่จะเป็นถุงมือถุงมือตัวนี้จะมีทั้งหมดสองแบบเป็นข้อสั้นกับข้อยาวในการขับขี่ประมาณนี้
อืม
อันนี้ก็จะเป็นคือน้องเอาเสื้อมาคลุมไว้ก็คือกันลมกันอะไรได้ด้วยให้หนีบขึ้นนะครับอันนี้สอนอันดับที่สี่นี่
อ๋อ
จะเป็นเรื่องการ์ดเข่าแต่ตัวนี้มันจะมีพัฒนาและเป็นกางเกงพร้อมก็มีการ์ดด้านในแต่ถ้าเบื้องต้นถ้ายังไม่ซื้อกางเกงเราก็จะใช้เป็นการ์ดเข่าด้านนอกอย่างนี้ก่อนนะครับต่อมาสำคัญมากเลยครับเรื่องรองเท้า ถ้าเป็นไปได้อยากให้ใช้รองเท้า ประเภทนี้เป็นบูทเลยครับบูทกับการขับขี่
บูท ค่ะ
ครับผม ซึ่ง ตัวนี้จะเป็นข้อครึ่งข้อ จะมีข้อยาวด้วยครึ่งข้อด้วยแต่ตัวนี้จะมีดีไซน์มาเยอะครับเป็นทั้งแบบใช้เที่ยวด้วยก็ได้หรือว่าใช้การขับขี่ด้วยก็ได้ครับผม
ก็คือจะต้องมี helmet หมวกกันน็อก มี jacket หรือบางคนจะเป็น leather jacket นะคะ มี gloves ก็คือถุงมือ แล้วก็มี pad ก็คือที่กันหัวเข่า สุดท้ายคือนั่นเลยค่ะ boots ค่ะ ก็คือรองเท้าบูทยาวๆ นั่นเองที่กันป้องกันความปลอดภัยนะคะ เวลาล้มหรือสไลด์ไปไถลไปอะไรเงี้ยนะคะ
ครับผม
ทีนี้พอเรารู้จักอุปกรณ์ป้องกันความปลอดภัยแล้วเนี่ยนะคะ
ครับ
แล้วเราจะต้องรู้จักการขับขี่ที่ถูกต้อง
ครับผม
คือจริงๆ เนี่ยข้อแรกก็คือ obey the traffic rules ก็คือการทำตามกฎจราจรแต่นอกจากนั้นแล้วต้องมีอะไรอีกบ้างคะ
ครับผม ด้วยเรื่องของ Big Bike เนี่ยจะมีการเรื่องเบรกที่สำคัญแล้วฮะจะเบรกไม่เหมือนรถเล็กละ ตอนนี้เบรกปกติเราจะมีเบรกหน้าเบรกหลัง เราเพิ่มมาเป็น Engine Brake อีกทีหนึ่งซึ่งรถเล็กก็มีแต่คือจะใช้น้อยกว่าแต่ตัวใหญ่เนี่ยในตัว ซี ซี ที่ใหญ่ขึ้น Engine Brake ก็จะมากขึ้นนะครับเบรกหน้าอาจจะใช้อยู่ประมาณสัก หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเบรกหลังก็อยู่ประมาณสัก สามสิบหรือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วน Engine Brake เนี่ยอยู่ที่ความเร็วของเราเลยครับ สมมุติเราบิดอยู่ประมาณหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง พอ change เกียร์ปุ้งลงมาก็มันจะถอยมาเรื่อยๆนะครับก็ช่วยได้เยอะจะช่วยแบ่งเบาภาระผ้าเบรกหน้าหลังนะครับเรื่องสัญญาณการเลี้ยว ปกติเรามีไฟเลี้ยวแล้ว
มีไฟเลี้ยว
ถ้าเราออกทริป ออกทริปตัวนี้เราจะใช้สัญญาณมือในการช่วยเพื่อให้เห็นชัดเป็นขบวนต่อๆไปนะครับก็จะเป็นเลี้ยวซ้ายเจอหลุม เลี้ยวขวา เอ่อเห็นทางถนนลื่น หรือว่ามุ่งไปข้างหน้าเลย หรือว่าเบรกอะไรเงี้ยก็จะมีเข้ามาเกี่ยวข้องในการขี่บิ๊กไบค์นี่ก็ต้องใช้สัญญาณมือช่วยด้วย แต่ทางนี้ช่วงเบรกหรือช่วงอะไร ปกติเราจะขี่แบบฟรีสไตล์แบบเราไม่ต้องไปสนใจอะไรมากกับรถเล็ก แต่นี้เราต้องหนีบถังให้แน่น เพื่อในการ safety การเราหลุดออกไปจากรถอีกทีหนึ่งหรือจังหวะเราจะใช้ความเร็วขึ้น เราก็จะรู้สึกว่า ออกตัวยังไงให้มีความมั่นคงมากกว่าครับผม
ยากอ่ะ ไม่ขี่แล้วอ่ะ ขอเป็นสกอยได้ไหมขอไปซ้อนท้ายน้องเขาดีกว่า งั้นเดี๋ยวพี่ปุ๋ยไปขอซ้อนท้ายน้องก่อนนะคะ